สาม ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ ละเมอ เจอเสือ มะเขือ แล่เนื้อ เรือใบ ไม่เบื่อ เชื่อถือ มื้อนี้ ชี้มือ เมื่อเช้า แช่น้ำ แก้เก้อ เออออ ถ่อเรือ น่าเชื่อ เอื้อเฟื้อ เมื่อไร ไต่เขา เข้าถ้ำ หัวเข่า ใส่เสื้อ เงื้อมือ ไม้เท้า เท่านี้ เสื้อสีฟ้า ค้าลำไย ในแม่น้ำ เรือสำเภา เอาแต่ใจ ไม่สู้ดี มีเก้าห่อ พ่อว่าดี พี่ทอเสื่อ